พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ค่ะ รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ได้ลงพื้นที่ด่านชายแดนช่องสะงำจังหวัดศรีสะเกษนำผู้สื่อข่าวติดตามข้อเท็จจริงบรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชาด่านจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหมได้นำผู้สื่อข่าวส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคค่ะ ลงพื้นที่ด่านชายแดนถาวรช่องสะงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้เห็นบรรยากาศและก็สถานการณ์พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมกับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 3 กองกำลังสุรนารี เจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจคนเข้าเมือง ด่านศุลกากร และก็หน่วยกักกันสัตว์ด่านชายแดนช่องสะงำค่ะ โดยได้มีให้ความมั่นใจถึงความสงบเรียบร้อยของพื้นที่พร้อมกับชื่นชมและก็ให้กำลังใจผู้ที่ปฏิบัติงานบริเวณด่านช่องสะงำทุกคนก็ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนใส่ความอดทนอดกลั้นในการรักษาดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ และก็เข้าใจค่ะว่าอาจสิมีความกดดันจากกระแสทางสื่อโซเชียล ซึ่งท่านเองก็ถือต่อว่าจากประชาชนและก็สื่อมวลชนบางสำนักที่บ่เข้าใจคือกันมื้อนี้ก็เลยอยากสิให้สื่อส่วนกลางได้มาเห็นในพื้นที่ด้วยตัวเองว่าบรรยากาศและก็สถานการณ์เป็นจังใดค่ะ พลเอกณัฐพลเพิ่นบอกค่ะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาชายแดนอย่างรอบด้านทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ซึ่งด่านถาวรช่องสะงำยังมีการเปิดประตูด่านตามปกติทุกมื้อค่ะตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 4 ทุ่มและก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ประจำบริเวณด่านมาปฏิบัติหน้าที่ตามเวลาเปิดปิดด่านทุกมื้อบ่มีวันหยุดราชการค่ะและก็ซี้ให้ผู้สื่อข่าวเห็นข้อเท็จจริงค่ะว่าทางประเทศไทยเปิดด่านตามปกติปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนแต่ทางกัมพูชาเองขณะนี้มีการปิดประตูด่านตลอดเวลาจากการรายงานในพื้นที่ก็ทราบค่ะว่าขณะนี้ทางกัมพูชาบ่อนุญาตเปิดประตูให้พี่น้องชาวกัมพูชาเข้ามารับยาที่ฝั่งประเทศไทยแล้วว่าซั่นค่ะ